เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส รู้ทันทีว่าเธอคือคน พิเศษ ที่ฉันรอมานาน เป็นไงบ้างครับทนฟังเสียงผมกันได้ไหมครับ <laughs> วันนี้นะครับมีรถสวยๆนะครับแต่งพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้านะครับในส่วนของตัวรุ่น 4 ประตู S พร้อมโปรแม็กซิ่งไม่ใช่แม็กซิ่งอย่างเดียวด้วยนะครับวันนี้มีในส่วนของฝากระโปรงซิ่งคาร์บอนแบบนี้ไปชมความสวยงามกันครับมา ในส่วนวันนี้นะครับเป็น 4 ประตูรุ่น S สีขาวสวยแบบนี้เลยนะพร้อมโปรแม็กซิ่งมาพร้อมกับในส่วนของตัวฝากระโปรงคาร์บอนสวยๆแบบนี้นะครับสั่งเพิ่มเติมได้เลยนะเดี๋ยวมาชมความสวยงามรอบคันของเขาเลยในส่วนของโปรแม็กซิ่งวันนี้นะครับลูกค้านะครับไม่ได้โหลดวันนี้ไม่ได้โหลดนะสเปคเดิมโรงงานมาด้วยในส่วนของตัวแม็กยางนะครับจะเป็น255นี่นะครับเป็นยางขนาดใหญ่แล้วก็จะเป็นแม็กลายเวลครอบดุมครอบเบรกน็อตล้อสีแดงแบบนี้แถมให้ด้วยนะแถมให้เพื่อนๆด้วยนี่เลยนะครับมาดูทางด้านท้ายนะดูมุมกว้างๆในส่วนของรถคันนี้สเปคเดิมจากโรงงานไม่ได้โหลดนะครับแต่ใส่ยางใหญ่เพื่อใช้งานในส่วนของทางด้านท้ายนี่ด้านท้ายสวยๆกันแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวแม็กลายนี้สวยมากเลยนะครับนิยมกันมากในส่วนของตัวแม็กเวลนะครับแล้วก็ในส่วนของทางด้านท้ายจะเป็นรุ่น S ของเราก็จะเป็นโคมแดงแบบนี้เลยนะครับนี่ที่พิเศษนะครับลูกค้าสั่งเพิ่มเติมในส่วนของปกติสีดำอันนี้ติดโครเมียมเพิ่มเติมในส่วนของตัวครอบนะครับ แล้วก็ฝาน้ำมันก็ครอบนี่ฝาน้ำมันครอบโครเมียมมือเปิดครอบโครเมียมด้วยสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับฟิล์มดำแถมให้มาดูความสวยงามของฝากระโปรง ฝากระโปรงคาร์บอนนี่สวยๆกันแบบนี้เลยเห็นไหมครับเห็นไหมครับ ลายสวยๆแบบนี้เลยนะครับจะเป็นของ GP Racing นะครับอันนี้บอกได้เลยครับหมื่นต้นๆเองนะครับในส่วนของราคาตัวฝากระโปรงใครที่อยากติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของฝากระโปรงคาร์บอนก็ติดต่อเราได้นะครับติดต่อเราได้เลยนะครับราคาไม่แพงราคาเป็นกันเองนะครับสำหรับโปรโมชั่นในส่วนของตัวแม็กซิ่งแบบนี้จ่าย 19,900 บาทเท่านั้นเองนะครับฝากระโปรงก็เพิ่มต่างหากนะครับใครที่อยากได้ฝากระโปรงก็เพิ่มเราต่างหากจากเงินดาวน์ 19,900 บาทในส่วนของตัวโปรแม็กซิ่งแบบนี้เลยนะครับ ใครอยากได้นะครับติดต่อผมได้เลยนะครับกับสุพจน์คนน่ารักอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์กล้าการันตีส่วนลดและของแถมจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับบริการใกล้ไกลอยู่จังหวัดไหนขอให้บอกแค่ปลายนิ้วเรากระดิกแค่นั้นเองนะครับเราไปหาเพื่อนๆได้ถึงที่บ้านกันเลยทีเดียวนะครับในส่วนของการทำสัญญาและจองวันนี้นะครับจ่ายเงินจองน้อยมากเพียง300 บาทเท่านั้นฟังไม่ผิดนะครับ300 บาทจองถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อีกนะครับในส่วนของตัวรถยนต์อีซูซุของเราทุกรุ่นวันนี้นะครับใครสนใจทักหาผมได้เลยนะครับหรือฝากเบอร์ไว้ด้วยนะครับ0819713914 สุพจน์คนน่ารักกับอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตะคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์เท่านั้นนะครับสำหรับตอนนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ